โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณได้รับอนุญาตจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2520 บริหารงานโดยคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต ปัจจุบันเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยนางสาวสายอรุณผิวเกลี้ยง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานตามหลักปรัชญาการศึกษาที่ว่า มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ คติพจน์ ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน อัตลักษณ์ ซื่อตรง เรียบง่าย การงาน รักเมตตา กตัญญูรู้คุณ เอกลักษณ์ มารยาทงาม น้ำใจดี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำวิชาการตามมาตรฐานสากล ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความเป็นไทย ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ มีนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 254 คน ครู 20 คน โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ จัดการศึกษาให้กับเด็กอย่างมีคุณภาพทั้งด้านวิชาการและด้านคุณธรรม ตามจิตตารมณ์ของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เป็นผู้นำในการพัฒนาองค์กร ให้ความสำคัญของการพัฒนาโรงเรียน บุคลากร และเด็กทุกคนในทุกๆด้าน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้อื่น และสังคมอยู่เสมอ โรงเรียนจัดหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ พุทธศักราช 2561 ที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่เป็นไปตามบริบทของโรงเรียน และความต้องการของชุมชน หลักสูตรเน้นการส่งเสริมและพัฒนาเด็กที่ครอบคลุมทุกด้าน แผนการจัดประสบการณ์มีสาระการเรียนรู้ที่ประกอบด้วย ประสบการณ์สำคัญและสาระที่ควรรู้ 4 สาระ และ 6 กิจกรรมหลัก ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนจัดโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริมทักษะให้กับเด็กอย่างรอบด้าน เช่น โครงการและกิจกรรม การเรียนคอมพิวเตอร์ ดนตรี การสนทนาภาษาอังกฤษเป็นต้น การจัดการเรียนรู้แบบโครงการ เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การสังเกต สำรวจ ค้นคว้า ทดลอง และการแก้ปัญหาในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นอกจากนี้ยังมีโครงการกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เช่น โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่เป็นต้น โรงเรียนมีอาคารเรียนมั่นคง แข็งแรง ผ่านการตรวจประเมินสภาพตามระยะเวลา บริเวณอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น จัดสภาพแวดล้อมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกทุกด้าน มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ และสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียนมีความพร้อมด้านการจัดสรรบุคลากร ตรงตามความรู้ความสามารถและความชำนาญ เป็นครูมืออาชีพ ครูมีความสามารถในการออกแบบ การจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมและชัดเจน มีความหลากหลายตอบสนองความต้องการ ความสนใจ และความแตกต่างของเด็กแต่ละคน จัดประสบการณ์เรียนรู้ให้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมแบบร่วมมือ อย่างเหมาะสมกับวัย เน้นทักษะกระบวนการผ่าน 6 กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา ครูเลือกใช้สื่อที่มีความเหมาะสมปลอดภัย ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้เด็กได้เรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ที่มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เด็กมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และยอมรับข้อตกลงต่างๆ ในการอยู่ร่วมกันได้ ครูมีการบันทึกพฤติกรรมเด็ก จัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ แยกตามพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผู้ปกครองได้รับทราบถึงพัฒนาการของเด็กในทุกสัปดาห์ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเป็นข้อมูลในการพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง และเกิดประโยชน์สูงสุด ครูนำผลการประเมินที่ได้ ไปเป็นข้อมูลในการวางแผนเพื่อพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาโดยการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบ ทั้งงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนในเครือคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตและหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน จากการดำเนินการดังกล่าว เด็กปฐมวัยทุกคนของโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณได้รับการพัฒนาอย่างสูงสุด เต็มศักยภาพ ครบทุกด้าน ส่งผลให้พัฒนาการเด็กอยู่ในระดับยอดเยี่ยมทุกมาตรฐานคือ พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ สามารถใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนอย่างคล่องแคล่ว มีสุขภาพแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงออกด้วยความมั่นใจ สามารถแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหวได้เหมาะสม มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม พัฒนาการด้านสังคม เด็กเล่นและทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่น รู้จักระวังภัย มีกิริยามารยาทที่ดี มีสัมมาคารวะ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กมีความสามารถในการใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ รู้จักคิดแก้ปัญหา ตัดสินใจและคิดรวบยอดได้เหมาะสมกับวัย มีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้เหมาะสมกับวัย ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ด้านความดีเด่นของสถานศึกษา จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียน ครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษา รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษา รับตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่น ด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รางวัลโรงเรียนคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 2 รอบ ได้รับระดับดีมาก และระดับดีเยี่ยม ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 ระดับดีมาก และรอบที่ 4 ระดับดีเยี่ยม รางวัลมาตรฐานสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานระดับ 5 ดาว การไฟฟ้านครหลวง รางวัลห้องสมุดดีเด่น สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบมารยาทไทยระดับประถมศึกษา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ระดับดีเยี่ยม จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลชนะเลิศสถานศึกษาที่ปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาปฐมวัยระดับดีเยี่ยม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ รางวัลนักเรียนปฐมวัย การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพระบายสีด้วยสีเทียน การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดมารยาท รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันกายบริหาร รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเล่านิทานประกอบสื่อ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษหลักสูตรสามัญ รางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับเด็กเล็ก ระดับอนุบาล 2 ถึงอนุบาล 3 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Thai Traditional Dance Group ในงาน Asia Pacific Art Festival Singapore 2019 รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสมุทรปราการ โล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารที่ได้ร่วมพัฒนาโรงเรียนตลาดปากคลองเจ้า ตามโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project 100% กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนดีเด่น กระทรวงศึกษาธิการ นำเสนอผลงานทางวิชาการ ณ งานสัมมนาวิชาการ การจัดการเรียนรู้โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในชั้นเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง มีมาตรฐาน และมีคุณภาพที่ดีแห่งหนึ่ง สามารถสร้างทรัพยากรบุคคลที่ดี มีคุณภาพบนพื้นฐานของความเป็นไทย ควบคู่ความเป็นสากล ขอบคุณค่ะ